Draw Emotional Face with KineMaster วาดหน้าแสดงอารมณ์ด้วย KineMaster Teacher moddaeng will explain to you. ครูมดแดงจะอธิบายให้ฟังนะคะ First step, everyone open KineMaster. ขั้นตอนแรกนะคะให้ทุกท่านเปิด KineMaster ขึ้นมาค่ะ Press Create New กดสร้างใหม่ค่ะ Press 16:9 Screen Ratio กดอัตราส่วนหน้าจอ 16:9 ค่ะ Press Next กดต่อไปค่ะ Press Image Asset กด Asset รูปภาพค่ะ Press Green กดสีเขียวค่ะ Press the cross in the upper right corner กดกากบาทอยู่มุมบนด้านขวานะคะ Scroll to read head เลื่อนมาที่หัวอ่านค่ะ Press Layer Press Draw กด Layer แล้วก็กดวาดเขียนค่ะ There will be equipment used for drawing. You can select the device, change the color, eraser, adjust the size accordingly. จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ในการวาดรูป คุณสามารถเลือกอุปกรณ์ เปลี่ยนสี ยางลบ ปรับขนาดได้ตามความเหมาะสมนะคะ Technique for drawing face to express emotions. เทคนิคการวาดหน้าแสดงอารมณ์ Start by drawing eyebrows, follow by eyes. เริ่มจากวาดคิ้วแล้วตามด้วยตาค่ะ Eyelash you can draw or not, your decision. ขนตาคุณจะวาดหรือไม่ก็แล้วแต่การตัดสินใจของคุณนะคะ The other eye you can copy. ส่วนตาอีกข้างคุณสามารถคัดลอกได้นะคะ Recommended to use a pencil tool. แนะนำให้ใช้เครื่องมือดินสอนะคะ Choose the color you like เลือกสีตามความชอบนะคะ Adjust the size of the pencil as you like ปรับขนาดดินสอตามความชอบค่ะ There are two types of erasers. ยางลบมีสองแบบนะคะ First type delete one by one. Type 2 delete all. แบบแรกนะคะ ลบทีละส่วน แบบที่ 2 เป็นการลบทั้งหมดค่ะ If you're good at drawing, you can switch to another device. ถ้าคุณวาดจนคล่องแคล่วแล้ว สามารถเปลี่ยนเป็นอุปกรณ์อื่นก็ได้นะคะ It's not good to draw. You have to learn to draw often and you will become better. วาดไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ คุณต้องหัดวาดบ่อยๆ แล้วคุณก็จะเก่งขึ้นค่ะ This is an example you look and try to draw. นี่คือตัวอย่าง คุณดูแล้วลองหัดวาดดูนะคะ I hope this clip is useful to everyone. ฉันหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะคะ Don't forget to press like and subscribe to encourage the moddaeng Channel. อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ moddaeng Channel ด้วยนะคะ Taught by Teacher moddaeng ที่สอนโดยครูมดแดงค่ะ Bye bye everyone. Bye bye ทุกท่านค่ะ moddaeng Channel สอนโดยครูมดแดง ผู้สอนออนไลน์พาทำพาเที่ยวพากิน กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งก็ไม่มีพลาดทุกการแจ้งเตือนจากครูมดแดง Channel.